สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเพชรหัวเด่น 99 นะวันนี้เราจะมาพูดถึง Revo ตัว J Plus นะครับว่ามันมีอะไร ที่แตกต่างกับตัว E Plus นะครับ ก็มาดูตรงไฟตา ไฟตาจะไม่เหมือนนะครับไฟตาจะเป็นแบบ หลอดไฮโดรเจนธรรมดานะครับไม่ใช่ LED แล้วก็ไม่มีไฟ light time ที่ว่าเปิดตอนกลางวันนะครับ แล้วก็ ไฟตัดหมอกก็จะเป็นแบบไฮโดรเจนธรรมดา จะไม่ใช่แบบ LED ถ้าของตัว E ก็จะเป็น LED นะครับที่มีแตกต่างให้เห็นแล้วนะครับ แล้วก็ รูปทรงภายนอกคือ ทุกอย่างเหมือนกัน ตรงลูกชายเดินตามทุกอย่างเหมือนกัน นะครับเหมือนกันหมด แล้วก็ตรงนี้นี่ครับตรงนี้จะไม่มีโลโก้เป็นตัว E ครับ ตัว E ตัว J ก็จะไม่มีเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ทุกอย่างภายนอกภายหลังเนี่ยเหมือนกันหมดแล้วก็ยางอะไหล่ก็จะเป็นแบบล้อกระทะนะครับล้อกระทะให้ยางถ่วงลงถ่วงล้อมาเรียบร้อย ครบหมดนะครับ แล้วก็มาภายใน นะครับ มาดูภายใน ของเต็มนิดนึงครับกลับมาจากที่ทำงาน ภายในก็คือ ตรงสวิตช์นี้นะครับก็มีเหมือนกันนะครับเหมือนกัน แต่ตรงพวงมาลัยตรงนี้ครับที่ว่าเป็นตัว control ตรงนี้จะไม่มีครับถ้าตัว E Plus จะมีเนี่ยแล้วก็ตรงนี้ก็จะไม่มีนะครับ แล้วก็ตรงที่หน้าจอจะเป็นแบบธรรมดาแบบนี้นะครับ จะไม่มี แล้วก็ เครื่องเล่นนะพูดถึงเครื่องเล่น เครื่องเล่นจะเป็นเครื่องเล่นธรรมดานะครับไม่ใช่เป็น MP3 เอ้ยเป็น DVD นะครับ แล้วก็ตัว J Plus ก็จะเป็นแบบ MP3 ธรรมดาแต่เป็น Bluetooth Control ก็คือเป็น Bluetooth แบบรับมือถือได้ทาง โทรศัพท์นะครับก็คือกดรับได้เดี๋ยวขอเสียบเอาหมอนไปเล่นไหนนะลูก เดี๋ยวแป๊บนึงผมหากุญแจก่อนเนาะ พอดีเพิ่งตื่นมาโอ้โหเพลีย เลยตื่นขึ้นมาก็เลยอัดคลิป นะครับ ก็ จะสามารถ รับ โทรศัพท์ได้ครับจากตัวนี้คือพอเราเข้ามาในรถเนี่ย ก็จะมีการเชื่อมต่อบลูทูธให้เลยนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ ให้เรียบร้อยครับ เกียร์ก็คือ6 speed นะครับ เดินหน้า1 ถึง 6ถอยหลัง1นะครับถอยหลังการถอยหลังเนี่ย ก็คือดันไปนะครับดันไปอย่างนี้เอง แต่ถ้าเกียร์1เกียร์2ธรรมดาก็ปกติก็คือ ดันไปแค่นี้นะครับก็1 2อย่างเงี้ยเบาๆนิ่มๆเข้านะครับแล้วก็ถ้าเกียร์ถอยก็ผลักแรงนิดนึงนะครับ อย่างเงี้ยครับ ถ้าพูดจริงเกียร์รุ่นเนี้ยเหมือนเกียร์10ล้อนะครับเหมือนเกียร์10ล้อ ตุ่ม power mode on mode อะไรหาพวกนี้ก็ไม่ได้ใช้ครับเพราะธรรมดาเครื่องมันก็แรงอยู่แล้วแต่ถ้าใครอยากใช้ก็ได้ครับแต่มันก็จะยัดหาน้ำมันนิดนึงนะครับพูดตามหลักความเป็นจริง เก๊ะ โอเคเหมือนกันหมดนะครับเก๊ะ ไฟตัวนี้ก็จะปิดเองนะครับถ้าเราเปิดไว้ในตุ่มนี้ครับสวิตช์ตรงกลาง เนี่ยก็คือถ้าเราปิดล็อกประตูหรือกดล็อกประตูจาก ตัวรีโมทกุญแจก็ไฟจะดับเองอัตโนมัตินะครับ ระวังร่วงนะลูก ลำโพงพูดถึงลำโพง ลำโพงก็จะมีด้วยกัน4ตัว ตัวนี้หนึ่งตัวซ้ายขวาแล้วก็ลำโพงตัวแคปครับ
ลำโพงทำไม มี สี่ตัววะ
เสียงก็ดังดีครับแต่ว่า ถามว่าฟังพอได้ไหมใน วิทยุติดรถนะครับใช้ได้ดีแต่แอร์เนี่ยเย็นมากเย็นจน เย็นไส้ <laughs> นี่เป็นที่คอมมันใหม่ด้วยนะภายในก็ถามว่ากว้างไหมก็ดูผมเก็บของมันก็กว้างอะเรียกว่ากว้างนะครับนั่งสบาย แล้วก็มี ตัว เขาเรียกไล่ฝ้าหลังครับมีตัวนี้มีไล่ฝ้าหลังครับตัวยกสูง แล้วก็มีที่เก็บแว่นนะครับ มีตัวเก็บแว่นมีไฟครับมีไฟเหมือนกันหมดนะครับมีไฟอย่างเงี้ย แล้วก็ มีกระจกส่องหน้าสำหรับผู้หญิงนะครับผู้โดยสาร แต่ทางข้างขวาข้างคนขับไม่มีครับแต่มีที่เก็บแว่นตรงนี้ได้ด้วย นะครับ แล้วก็ ทุกอย่างคล้ายๆกับตัว E Plus แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมี ตัวที่สำหรับไว้เสียบที่จุดบุหรี่นะครับก็คือเหมือนกับว่าเอาไว้เสียบที่ชาร์จ โทรศัพท์มือถือนะครับ ทุกอย่างก็คล้ายๆกันครับเพียงแต่ว่ามันจะถูกกันลงมาเยอะ สำหรับการใช้งานอ่ะผมว่าโอเคนะ รีโมทผมนี่ร่วงประจำครับ สักวันมันต้องพัง แล้วก็ตัว นี้ก็คือแบบที่เปิดฝากระโปรงเปิดถังน้ำมันนะครับอยู่ที่ตรงนี้นะครับนี่อยู่ตรงนี้ ถามว่าประตูทำแน่นหนาไหมตอนแรกผมก็กลัวว่ามันจะไม่แน่นนะมันว่า มันจะไม่แน่นกลัวมันแต่ประตูการเปิดแคปก็คือ90องศาเลยครับ 90 นี่ล็อกเขี้ยวล็อกด้านบนครับก็ทำล็อกดีครับล็อกมีทั้งล็อกล่างล็อกบนล็อกตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็โอเคอ่ะ พอเราปิดมาตรงนี้ตรงนี้ก็จะล็อกอีกเท่ากับเย็บ3ตำแหน่งนะครับ ก็เหมือนไขน็อต แล้วก็ตรงนี้เปิดได้ตรงแคป แต่ตรงนี้อันตรายนะถามว่าอันตรายไหมอันตราย ต้องระวัง อ๋อตัวนี้มีแต่ center lock นะครับก็คือล็อกเฉยๆ นะครับ เมียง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 เปื้อนลูกเปื้อน เปื้อนเดี๋ยวก็ดิ เดี๋ยว สิเดี๋ยวพ่อไอคลิปแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวสิลูก ยางก็ ขอบ17นะครับ เป็นแม็กนะครับแม็กขอบ17แต่ ล้อไหลเป็นยางกระทะนะครับ โอ้ลูกเดี๋ยว เมี่ยงลงมาลูกหลบมา เบาะก็เป็นผ้าครับแล้วก็เย็บด้ายขาวนะครับก็ดูคลาสสิกดีนะครับ แต่ว่าเบาะเป็นผ้าเนี่ยมันดูแลยากมันดูสปอร์ตจริงแต่ว่ามันดูยาก ดูแลยากไม่เหมือนเบาะหนังนะครับ ก็รอใช้ให้มันขาดก่อนพอขาดแล้วก็ เดี๋ยวอาจจะไปหุ้มหนังครับแต่เอาหนังสีนี้ครับแต่เอาด้ายขาวเย็บ ก็น่าจะโอ เอาหนังสองสี ออกแบบในใจไว้แล้วล่ะแต่รอให้เบาะขาดก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปหุ้มใหม่ แล้วก็ตัว E plus นะครับเขาจะเป็นตรงนี้จะเป็นสีเงินคอนโซลตรงด้านนี้ครับด้านบนนี้ก็จะเป็นสีเงินนะ แต่ถามว่า E plus กับ J plus ถ้าเราใช้งานจริงอ่ะตัว J plus ก็โอเคครับมันประหยัดเงินไปตั้งเยอะครับ ก็คือ1ตัวนี้จะตัดกล้องถอยจอดนะครับถ้าเราจะติดกล้องถอยจอดเราก็ไปติดเอาใหม่ครับติดได้ติดกล้องถอยจอดเปลี่ยนเครื่องเล่นเป็น DVD ครับแต่ส่วนใหญ่ 80% ในชีวิตจริงเราไม่ค่อยได้ดูหนังในรถอยู่แล้ว มันเป็นการขับไปที่ทำงานซะมากกว่าครับถ้าเราซื้อรถเงินผ่อนอย่างผมเนี่ย 80% ก็คือขับไปทำงานนะครับไม่ได้ขับไป ฟังเพลงหรืออะไรเงี้ยไปเที่ยวก็ฟังได้เพลงได้จริงๆแล้ว เราไม่สามารถจะดูหนังได้ตลอดหรอกเพราะว่าการใช้ชีวิตจริงๆอ่ะ มันต้องทำงาน ลืมให้ดูเครื่องมาเดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดูก่อน เครื่อง มาดูเครื่อง ขออนุญาตใส่กระเป๋าแป๊บ ตัวนี้เหมือนจะ เขาเรียกอะไรนะ สูงไม่หน่อยเนาะ เปิดยังไงอะอย่างงี้โอเค โอ้โห สูงไม่ใช่เล่นนะ ได้ไหมต่ำๆได้ไหมไม่ได้ โอเคมา เป็นตัวเครื่องที่ออกแบบมาสวยครับ หม้อแบต ตอนนี้มันมืดนะ ไม่รู้ว่ากี่แอมป์น่าจะอยู่ประมาณ100แอมป์หรือ70แอมป์เนี่ยประมาณนี้นะ อันนี้คือกล่องฟิว แต่ผมชอบตรงที่เราเติมน้ำมันนะครับ น้ำมัน power เติมง่ายอยู่ตรงนี้แทนที่จะต้องเอื้อมไปอยู่ตรงนู้นครับไม่ต้องเอื้อมอยู่ตรงนี้ที่เราเย็นเติมตรงนี้ไม่มีฝาหม้อน้ำเลยนะครับรุ่นนี้ เครื่องตัวนี้ไม่มีฝาหม้อน้ำและระบบเครื่องเนี่ยผมถามทางศูนย์มาแล้วครับก็คือเป็น โซ่ timing นะครับไม่ใช่สายพาน เห็นศูนย์ว่ารับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับโซ่ timing ไม่ได้เป็นสายพานนะครับตัวนี้นะครับรีโวตัวนี้เป็นโซ่ timing แล้วไม่ได้ใช้สายพาน timing เหมือนตัววีโก้นะครับ ชุด เติมน้ำมันเบรกก็โอเคครับ ภายในจัดวางกว้างนะครับกว้างกว่ารุ่นเก่าเยอะกว้างขวาง การดูแลซ่อมบำรุงผมว่าน่าจะง่ายเอาตัวอะไรบิน ภายในภายนอกก็ดูหรูหราดีครับก็ดูหรูหรา ผสมราคาเงินนะครับที่เราเสียไปนะครับ ก็ เดี๋ยว ในคลิปหน้าก็จะมารีวิวให้มันชัดเจนกว่านี้นิดนึงนี่พอดีว่ามันมืดมันเลยมองไม่เห็นนะครับก็มาบอกข้อแตกต่างระหว่างตัว J Plus กับ E Plus คร่าวๆก่อนนะครับ ว่ามันมีประมาณไหน ก็มีอยู่แค่ประมาณอย่างที่ผมกล่าวมาคือไฟตา1ไฟตา2ไฟตัดหมอกนะครับ3เครื่องเล่น DVD กล้องถอยจอดนะครับแล้วก็ สัญญาณกันขโมยที่มีส่งเสียงร้องครับมันที่เพิ่มเข้ามา แล้วก็ตรงพวงมาลัยที่มี ระบบ control ที่พวงมาลัยทั้งเร่งเสียงวิทยุรับมือถืออะไรครับ อยู่ที่พวงมาลัย ก็อยู่ประมาณนี้ครับแต่ราคาแตกต่างกันเป็นแสนนะ ก็ ขอจบคลิป ความแตกต่างระหว่าง J Plus กับ E Plus นะครับว่าแตกต่างกันประมาณนี้ครับแต่รายละเอียดยังไม่ได้ลงลึกครับว่ามันจะแตกต่างขนาดไหน แต่โดยคร่าวๆแล้วประมาณนี้ครับก็เป็นแนวทางเผื่อใครจะตัดสินใจระหว่าง E Plus กับ J Plus นะครับแต่ J Plus เป็นราคาประหยัดยกสูง ถามว่าสูงไหมสูงครับสูง สูงแน่นอน อย่าไปคิดว่ามันต่ำครับถ้ายังไม่ใครไม่ได้ดูในศูนย์นะผมพูดได้เลยว่ามันสูง สูงมากเลยละสูงเรียกว่าคนแก่ขึ้นลงยากอะนะครับก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ